โอเคค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ทั้งเพื่อนๆทาง YouTube TikTok นะคะ แล้วก็ วันนี้นะคะ PP จะมาใช้เทคนิค Indicator ตัวใหม่ให้พี่ๆได้ดูนะคะ ชื่อว่า Indicator CCI เนาะ ถ้า CCI มีการทะลุเส้นศูนย์นะคะ เราจะกดขึ้น ถ้า CCI ทะลุเส้นศูนย์ขึ้นกดขึ้น เส้นศูนย์ลงกดลงนะคะ เท่านั้นเองเลยนะคะ เราจะใช้2 Indicator ในการเทรดวันนี้ก็คือเส้นแบ่งโซนนะคะ EMA 25 ควบคู่กับ CCI นั่นเอง มาลองดูกันนะคะ ตอนนี้เราเปิดคู่เงินรอไว้เลยนะคะ แล้วเรามาตั้งค่ากราฟกันนะทุกคนนะ เรามาตั้งค่ากราฟกันก่อน โอเค พิมพ์ตรงคำค้นหานะคะว่า CCI นะคะทุกคน แล้วก็ใช้ค่าปกติเลย เราจะได้เส้นข้างล่างมาแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วเปิด Indicator อีกหนึ่งตัวนะคะ ก็คือ Moving Average นะคะ ปรับ 14 เป็น 25 นะคะ ปรับ SMA เป็น EMA กดใช้นะคะ จะได้เส้นแบบนี้ขึ้นมาตรงกลางนะคะ ลืมบอกไปวันนี้ PP นะคะ เทรดผ่านโบรกเกอร์ 8xTrade นั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากเข้ามากลุ่มจอย เรียนด้วยการมีโค้ชสอนฟรีจันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ ทุกวันเลย ก็สามารถจอยกลุ่มมาได้กดที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์นี้ หรือว่าสแกน QR code หน้าช่องได้เลยนะคะ แล้วก็เข้ามาเป็นเพื่อน community เดียวกันได้เลย มีสคริปต์แจกฟรีด้วยนะทุกคนนะ โอเค วันนี้เราจะมาลองใช้เทคนิคนี้กันดูนะคะ ตอนนี้ CCI นะคะ มีการทะลุเส้นร้อยเนาะด้านล่างลงไปปักหมุดหัวลงไปแบบนี้ตอนนี้มันเป็นช่วง sideway ในกราฟคู่เงิน EJOTC นะคะ เดี๋ยวเราลองเปิดคู่เงินอื่นเพิ่มขึ้นมาก่อนนะทุกคนนะ ถ้าคู่ไหนสวยแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าเลยนะคะ อาจจะใช้เวลารอนิดนึงนะทุกคนนะ ปึ๊บ โอเค อ่ะ คู่เงิน EJ นะทุกคน เดี๋ยวพี่ๆจะกด follow กดลงนะคะ เพราะว่ามันกำลังเป็นเทรนขาลงแล้วมีการวิ่งมาแตะที่เส้นศูนย์นะทุกคนนะ อู้แต่ได้ราคาไม่ดี ได้ราคากระโดดมาก นะคะ เราก็มาลุ้นกันว่าน้องจะสามารถชนะได้ไหมในไม้นี้นะคะ เห็นไหมทุกคน CCI มีการตัดพุ่งลงมา กลางแท่งเส้นศูนย์ของ CCI เนาะ ดังนั้นแท่งเนี้ยน่าจะปิดแดงแหละ แต่เราได้ราคาไม่ดีเราก็มาลุ้นกันว่าเราจะชนะได้หรือเปล่านะคะ แบบนี้เราอาจจะต้องทบไม้นะคะทุกคนเป็นไม้ที่2นะคะ โอเค แต่ CCI มันกดลงนะทุกคนนะ เราเข้าที่ไม้2นะคะ โอเค หลังจากนี้เราก็รอเพียงแค่1นาทีนะคะ เรามาดูกันว่าน้องจะสามารถปิดแดงให้เราได้หรือเปล่าในเทคนิคนี้นะคะ เมื่อกี้เราแพ้ไป1ไม้นะทุกคนนะ 30 วิ เรามาลุ้นกัน เรามาลุ้นกันนะคะ 22 วิ มา เป็นไง เป็นไง จะได้ไหม 10 วิ เทคนิคนี้บอกเลยว่าสามารถใช้ได้นะคะ แต่รอกราฟนานนิดนึง แต่ก็สามารถใช้เทคนิคนี้ในการเข้าออเดอร์ได้เช่นกัน อันนี้เป็นเทคนิคขาลงนะทุกคนนะ เห็นไหม win สวยๆนะคะสำหรับใครที่อยากใช้เทคนิคในการเทรด binary option แบบนี้สำหรับการเทรดที่รู้แพ้รู้ผลรู้ชนะภายใน1นาทีก็สามารถมาเรียนรู้เทคนิคดีๆได้ในกลุ่มของบ้านเทคนิคลับนะคะ แล้วก็จะมีกลุ่มย่อยสังกัดของ PP คือชื่อเดียวกับหน้าจอเลยนะคะ Freedom Trade สามารถเข้ามาจอยกันมาขอสคริปต์หรือขอสัญญาณเทรดฟรีได้เลยนะคะ ไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นและมีโค้ดพาเทรดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลย แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย